สวัสดีค่ะ ขอโทษค่ะ คุณหมอหนังสือสวดมนต์มีจำหน่ายไหมคะ พอดีอุ๋ยอยากได้มีไว้สวดค่ะ โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่พอดีนะคะ เจี๊ยบเพิ่งมาเห็นนะคะ คอมเมนต์ค่ะ ก็วันนี้นะคะที่เจี๊ยบมาตอบคอมเมนต์ก็จะเป็นวันที่ เจ็ด นะคะ เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็จะใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ ซึ่งเจี๊ยบก็มีโครงการนะคะ หรือว่าวางแผนนะคะว่าจะมีการหาแจกหนังสือสวดมนต์นะคะ เป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะคะ กับเครื่องนับคำบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังค่ะ แล้วก็อาจจะมีของนะคะที่เป็น Limited Edition นะคะ ออกแบบเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะเนี่ยมาแจกนะคะ เพื่อต้อนรับปีใหม่ให้กับเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกๆท่านด้วยนะคะ ก็ขอให้ใครนะคะที่สนใจนะคะ ให้สามารถมากดติดตามนะคะ เจี๊ยบนะคะ แล้วก็ติดตามข่าวสารนะคะ จากในเพจ TikTok moryakrajeab ได้เลยนะคะ ก็จะมีกิจกรรมดีๆนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยมาสะสมบุญกันอย่างสนุกสนานนะคะ อย่างมีความบันเทิงนะคะ แล้วก็สบายอกสบายใจนะคะ เราก็จะได้ทั้งอริยทรัพย์ไปด้วยนะคะ เราก็จะได้ไม่เพลิดเพลินกับทางโลกแต่เพียงอย่างเดียวนะคะ ก็ให้ติดตามไว้ได้เลยนะคะ ก็จะมีมาแจกฟรีอย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าจะเมื่อไหร่แล้วก็จะจำนวนเท่าไหร่นะคะ ก็คงมีจำนวนจำกัดนะคะ เพราะว่าในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีคนนะคะ ผู้ร่วมสนใจกันอย่างมากมายเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนนะคะก็อยากให้ชีวิตของทุกคนดีขึ้นถูกไหมคะ อยากให้ชีวิตเนี่ยได้ค้นพบ เอ่อ สิ่งที่ดีในชีวิตนะคะ อยากหาวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาชีวิตต่างๆนะคะ แล้วก็อยากพัฒนาชีวิตของตัวเอง พัฒนากำลังจิตของตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ ซึ่งเจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สำหรับจิตอันเป็นกุศลนะคะ ที่อยากจะทำความดีนะคะ ก็เดี๋ยวให้ติดตามได้เร็วๆนี้เลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สาธุค่ะ